แมวเม้าท์วันนี้นะคะ ชุดสีแดงแบบนี้ และทุกคนก็คงเห็นที่หน้าปกคลิปแล้วว่า เราจะมาเติมยายซังกันนะทุกคนเย่ก็คือตอนนี้นะคะ มีแบบว่าพี่บอนชอนเป็นพี่ซาเล้งของยายซังซังนั่นเองก็คือเป็น แฮชแท็กอ่าโพก้าซัง eat บอนชอนนะคะ ทุกคนก็คือเป็นเจ้าโพก้าซังเนี่ยมีแบบว่า ไป collab กับพี่บอนชอนนะคะ ทุกคนก็คือหลังจากที่ยายซังแบบ mass ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นมาแบบเรื่อยๆมาเรียงๆว่าพี่บอนชอนเนี่ยก็จะเป็นการเอ็นดูรักใคร่ยายซังเป็นพิเศษเนาะเออในแบบว่าบรรดาแบรนด์แบรนด์ที่น้องโพก้าซังไปนะคะพี่บอนชอนเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยที่แบบว่า shoot ยายซังมาเออนั่นแหละแล้วก็เราก็จะเห็นได้ในหลายไลฟ์เนาะที่แบบว่าเออน้องไปร่วมแจมด้วยแล้วก็มีแบบถ่ายคลิปน้องมาลงแบบเรื่อยๆมาเรียงๆเออนั่นแหละก็คือวันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า โพก้าซัง eat บอนชอนก็จะปล่อยมาทั้งหมดสาม อี พี เนาะแล้วก็มีแบบว่าเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆ <laughs> เออเบื้องหลังแบบว่าเล็กๆน้อยๆให้พวกเราแบบว่ามาหมีได้ เติมยาซัง <laughs> ก่อนไปเติมบอนชอน อ่ะนั่นแหละก็คือคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่นำมาจากทั้งตัว TikTok ของบอนชอนนะคะแล้วก็ทั้งใน X ด้วยก็ไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะทุกคนไป
แซ่บ ข้น ล้นล้น กรอบ อร่อย เหนียวนุ่ม น้ำพอก้าฟัง
เนื้อโพก้าซัง <laughs> แล้วมีชุดด้วยอ่ะน่ารักมากเลย
และคอยต้องไหนดี แบบนี้เหรอ ส
น่ารัก
วัสดีฮะ เจ๊เจ้าวันนี้ตังมาสมัครงานพอจะมีตำแหน่งให้ตังว่างไหมฮะฉันจะง่วงนอนแล้วสิ
อ้าว
ขอฟรี
มาสมัครงานเธอจะง่วง
ขอฟรี
ไม่ถึงซีนนั้น
อ๋อโอเค
ดาราเด็ก
ไหนเล่าให้ฟังซิว่าทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
เออเดี๋ยวต้องขอคิดก่อนนะเออ
เพราะว่ารูปเล่น
เฮ้ย แล้วซังเก่งอะไรอีกอะ
ฟังพอจะเป็นภาษาอยู่ฮะเจ้าเจ้า
ไหนลองภาษาอังกฤษสิ
ฮัลโหล
ภาษาจีน
ไม่ใช่ฮะ
ฮัลโหล
ไหนลองภาษาเกาหลีสิ
บอกเมืองชลามีโย
เออ
โอ้ยแค่พูดก็หิวแล้วสิ โอ้ย ฮะ วันนี้ตังจะไปเป็นัเด็กฝึกงานที่ร้านบอนชอน
น่าร ก
ตังอยากให้คุณย่าคุณยายและเจ๊เจ๊เป็นกำลังใจให้ตังด้วยนะคะ
น่ารักอ่ะ ชุดน่ารักมาก
เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊จะเอาตังไปไหนเหรอ
ซังดื้ออะ
เออ
หลานฉันไม่ดื้อสักหน่อย
เจ๊เจ๊จะเอาตังไปขายเหรอ
จะเอาซังไปทำเนื้อโปกะซัง
ไม่เอาสิสคริปต์มันไม่ตรงกัน เจ๊เจ๊ จะฟังไม่ขึ้นฟ้าแล้วเจ๊เจ๊จะเอาฟังไปไหน ฟังไม่ไป เออฟังไม่ไป
อ๋อ เอ๊ะ
เจ๊เจ๊จะเอาตังไปขายเหรอ
ใครแกล้งหลานฉัน
เอาตังดื้อเหรอ
ซังไม่เห็นดื้อเลย ดื้อหน่อยก็ได้
เจ๊เจ๊ไม่เอาตังไปขายนะ
จะเอาซังไปทำเมนูโปก้าซัง
เนื้อเนื้อตังไม่อร่อยนะแล้วถ้าเจ๊เจ๊เอาตังไปเดี๋ยวพ่อพ่อจะเสียใจ
อ๋อ
นะ ไม่เอาสิ ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
โอ้ล้อเล่นน่ะเดี๋ยวเจเจ๊พาซังไปฝึกงานที่ร้านบอนชอนไงไปไหม
โอเค งั้นงั้นฟังยอมขึ้นฟ้าเล่นก็ได้ ฮ่าฮ่าไปขอแล้วบ๊ายบาย
น่ารัก
สวัสดีฮะวันนี้ฟามีเมนูใหม่มานำเสนอด้วยฮะและนี่เลยบัญชาลามิยอนฮ่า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  แล้วตังก็จะเปิดเมนูดู
ซังเราเป็นพนักงานไม่ใช่ลูกค้า
ฮะฟังเป็นพนักงานเหรอเราต้องหาผ้ามาถูโต๊ะก่อนโห
เอามือตัวเองถู
โห น่ากินทุกจานเลยฮะแต่วันนี้ตังมีเมนูสุดพิเศษมานำเสนอด้วยฮะเป็นเมนูลามิยะต้มยำหมู ฮอ
ว้าวต้มย
เจเจวันชอนบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยนะแต่ว่ามันเผ็ดนะสิ ฟังก็ยังกินไม่ได้ ฟังก็เลยจะให้พ่อพ่อ กับป๊าป๊ามาลองชิมก่อนตามมาด้วยรักลามิยอนฮูฟังฮะ ไม่ไม่ได้สิ แล้วเราตังกินไม่ได้นะเพราะมันไม่อร่อย
ำอื ม
ชะ
เฮ้ยเนื้อเด็กน่าจะอร่อยนะดู
โอ้ซังเจเจ๊ล้อเล่นหันมาหันมาหันมา นี่มันลามยอนปูล้นๆ
มันเกี่ยว
ว้าวน่าดูแล้วล่ะงั้นเดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อนนะ อ๋อได้สีขาว
โหช้อน โหช้อน
ว้าวดูสิอร่อยมากมากเลยฮะแถมไม่เผ็ดด้วยนะและอุ่นยะอุ่นยาวมากินบัญชอนแล้วอย่าลืมมากินราเมยอนปูล้นรสและเมนูอื่นๆด้วยนะ
ช้อน ครับลูก
แล้วมันอร่อยมากมากเลยฮะ
ว้า
บ๊ายบา
ว
ย
น่ารักเฮ้ยน่ารักมากเลย วันนี้เป็น behind the scene แล้วทุกคน
สวย มากเลยใครแต่งหน้าให้
ใครแต่งให้เหรอ
ใครแต่งให้
อะ จ้าจ๋า
หนูเป็นเด็ก
ตั้งนะ
จ้าจ๋าแต่งให้
แต่งหน้าเหรอลูก
แล้วเสร็จงานจะไปเที่ยวไหนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อกับป๊าป๊า ไปไหนเดี๋ยวไปด้วย
ไปด้วยเหรอ
ใช่
แล้วหิวข้าวหรือยัง
เดี๋ยวฟังกินแล้ว เพราะเพราะเพราะ
ตั้งกิน
เพราะพ่อกับป๊าป๊าชงนมให้กินแล้วฮะ แล้วแล้วก็ไปซื้อไก่บนชนมาให้ตังกินด้วย
เลิศมาก
และและยังไม่พอ น้ำที่ตังกินก็คือดอยคำนะ ดูสิผิวพรรณเปล่งปลั่งไปหมดเลย
เออเอาว่ะ
ดูเลย
กินไก่บอนชอนกินน้ำดอยคำแล้วนมยี่ห้ออะไรลูกติดต่อได้นะคะ หลานวัยกำลังแบบว่ากินนมแบบอีทอีท ติดต่อได้แบรนด์นมเด็กเข้าได้
ซังซังวันนี้มาทำอะไร มาทำอะไร
วันนี้ตังมาที่ร้านบอนชอนฮะ
มาถ่ายงานเหรอ
ตังมาถ่ายงาน
มากับใคร
มากับยายเจ๊ซาแล้ว
เจเจซาเล้งอยู่ไหน
เจเจสเลง
อยู่ที่ไม้ไทยอยู่
ไม่ใช่ เจเจซาเล้งอยู่นี่ดู
เอ้ย
ไม่ไงก็เปรียบเหมือนว่าตอนเจเจ๊ซาเล้งถ่ายอยู่ไง
เออ
อ้าว เจเจสเลง
ไม่ถึงนะงานภาษาอังกฤษเหรอ ใช่เหรอ
ตายละดาราเด็กสุดๆมาฟังบรีฟด้วย
งานนะ ที่สมัครงานที่นี่รับสมัครงานไหมฮะ จ๊ะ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 โห
รับนะ
โอ้ย พุง กระเด้ง พุงกระเด้ง
หยิบเองเลย
เออ เอ้ยได้แล้ว เก่งจังเลยลูก เออ อุ้ยนี่มีผ้าด้วยผ้าบอนชอน น่ารักจัง
เอาซังซังซังแล้วไม่กินไก่บอนชอนแล้วเหรอ
ตังก็ชอบกินไก่บอนชอน
ไหนกินให้ดูดิ
เอ้ยอยู่ในมือ เฮ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยโพกาซังน่ารักมากเลยอ่ะใจเจ็บว่ะชุดน่ารักด้วยนะชุดโพกาซังกับบอนชอนนะอุ้ยน่ารักเออ เหมือนเห็นฉันจำไม่ได้ว่าผ้าห่มหรือไก่หรือได้ทั้งผ้าห่มหรือทั้งไก่น่าจะแค่ไก่ปะไก่ที่น้องถือเมื่อกี้ตุ๊กตาไก่อ่ะเหมือนว่าจะไปกินที่ร้านครบพันห้าก็ได้แล้วนะเออหรือจะซื้อก็ได้หรือแบบจริงๆเดินเข้าไปนั่งกินที่หน้าร้านอย่างเงี้ยมันเกินพันห้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ลองไปอุดหนุนดูทุกคน เออลองไปอุดหนุนดูพันห้าได้ไก่ ตุ๊กตาไก่ ไม่รู้ว่าได้ผ้าได้หรือเปล่าแต่เหมือนเห็นไก่ งือน่ารักดี ไว้จะไปอุดหนุนนะ เนื้อโพก้าซังนะ เนื้อเด็กน่าขยำ มันเคี้ยวมากเลยอ่ะ มันเคี้ยวโพก้าซังน่ารักจังเลยลูก โอเค ก็จบกันแล้วนะคะ กับแบบว่าโพก้าซัง eat บอนชอนเนาะสรุปก็คือ ไม่ใช่เนื้อซังซังนะทุกคน เป็นเนื้อปู เพราะว่าซังซังเป็นหมี แล้วก็เป็นวานใช่ไหมเออไม่ใช่เนื้อซังซังแต่ว่าเป็นเนื้อปู อ่านั่นแหละทุกคนก็น่ารักดีไว้รอแบบว่า เห็นอยากเห็นเตนิวไปนั่งไลฟ์กับบอนชอนอีก แล้วก็มีโพก้าซังด้วย คราวที่แล้วเราก็ดูที่มีแบบว่า เอ๊ะฉันจำชื่อคนนั้นไม่ได้อ่ะ เด็ก จี เอ็ม เอ็ม ที วี จำชื่อได้ไม่หมด เออ ที่วันนั้นมีแบบว่า อ่ารองพื้นเปื้อนหัวซังอ่ะ จะบ้าตายจำชื่อไม่ได้ เออ นั่นแหละทุกคนก็น่ารักดี สามารถแบบว่าไปติดตามคลิปเต็มๆได้ทั้งใน TikTok ของบอนชอนนะคะ แล้วก็ใน X ของบอนชอนเนาะ ก็สามารถรับชมคลิปได้ในทุกช่องทางเลยเนาะ แต่ว่าตัว behind the scene เหมือนเราจะเห็นเขาลงแค่ใน X นะ อืม เราแบบว่าเซฟมาจากใน X นั่นแหละทุกคนก็สามารถไปรับชมทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้นะคะ ในตัว Official ของบอนชอนเลยนะทุกคน น่ารักมาก ชอบ ไหนๆก็ไหนๆฉันขอสอดไส้ได้ปะ ฉันขอสอดไส้สปอตใหม่ของ เจมีไนน์โฟร์ท ด้วยได้ปะ ไหนๆมันก็บอนชอนเหมือนกันแล้วอะแก คลิปมันแค่สองนาทีกว่าเอง เออ นั่นแหละก็คือแอบสอดไส้เจมีไนน์โฟร์ทในคลิปนี้นะคะทุกคน เฮ้ย นั่นแหละก็คือเป็นตัวสปอตวิดีโอใหม่ของ เจมีไนน์โฟร์ท กับ Bonchon Thailand นะคะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆเราแบบว่า เออ มาดูโพสต์คัสสั่งแล้วเราก็แอบสอดไส้เจมีไนน์โฟร์ทไปอีกหนึ่งคลิปนะคะทุกคนก็รับชมได้ใน X ของ Bonchon Thailand นะจ๊ะทุกคนไปดูเลย
ฟ้าร้องเนี่ย
เออ
ฟ้าร้องไม่ใช่เหรอ
ท้องเลยแหละร้อง คนมันหิวอ่ะ ร่างกายต้องการรามยอนอะก็สั่งแป๊บ
เออ
No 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 คุณมีผมทั้งคน เดี๋ยวผมทำให้
มันจะดีเหรอ
ปะโถ ดูไว้น้อง
อืม เฮ้ย
หัว
เหนือจินตนาการเกิน เฮ้ย
เรื่องหั่นหมูอะเด็กๆ
เอาเยอะเหรอ
เจมีไนน์อย่าใช้มีดลูกน่ากลัวมาก
หั่นพริก
พ่อ หยุดทำเหอะ
ทำไมอ่ะ
ผมสั่งบอนชอนรามยอนให้คุณแล้ว
เฮ้ย
เออให้มันจบจบ
น่ากินอ่ะ
เรื่องรามยอนไว้ใจบอนชอนได้เลย
โอ้ยเส้นเหนียวนุ่ม โอ
ยังมีเมนูรามยอนให้ลองอีกเพียบที่บอนชอนนะครับ
้ย
จะกินคู่กับโฟ
หิว
จะกินคู่กับเจมีไนน์
จะกินคู่กับเพื่อน
จะกินคู่กับครอบครัว
หรือจะกินคู่กับ
พอแล้วบอนชอนรามยอนจะกินคู่กับใครหรือจะกินคู่กับเมนูไหนก็อร่อย
ไปกินรามยอนที่บอนชอนด้วยกันนะครับ
ไปไปเลย
เอาเธอสั่งมาแล้วไม่ใช่เหรอเธอจะไปกินทำไม แปลกๆ <laughs> อะตอมออกไป อะตอมออกไปจากร่างโฟร์เดี๋ยวนี้ อย่าอะตอมมากเลยอ่ะช่วยด้วย เออ
ไม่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 ต้องกลัว
โฟร์จะต่อยนะ น้องน้องโฟร์จะต่อยมอแล้ว อ้ายคุณจะบ้า โอ้ยทุกคน ก็คือเจมีไนน์โฟร์ทกับบอนชอนก็คือป่วนเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือฉันเนี่ย ไม่หยุดมองโฟร์ทเป็นอะตอมเลยสักวินาทีเดียว เหมือนเอาอะตอมเข้ามาเล่น จะบ้าตาย แต่เจมีไนน์เนี่ยเอาตัวเองมาเล่นนะกองทัพไม่ใช่อย่างงี้ โอ้คิดถึงน้องอะตอมอ่ะ โอ้ยนั่นแหละทุกคนก็คือป่วนดี คลิปสองนาทีเนี่ยสองนาทีมีพันเหตุการณ์จะบ้าตาย อ่ะนั่นแหละทุกคนก็ เป็นสปอตโฆษณาน่ารักน่ารักดีของบอนชอนนะคะ กับ GeminiFourth เนาะก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะรับชมเนาะก็สองนาทีสิบเจ็ดวิใน X ของบอนชอนเลยนะคะ ทุกคนสามารถทั้งหมดอะคลิปทั้งหมดในช่องนี้อะก็คือที่เรา react ไปเมื่อกี้สามารถรับชมได้ที่โซเชียลมีเดียของบอนชอนได้เลยนะคะทุกคนก็เข้าไปเลือกหยิบเลือกสรรเลือกชมเอาสำหรับวันนี้แมวเมาก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวข้างๆมีอะไรให้ทิ้งก็จะทิ้งไว้ข้างๆเนี่ย เอออาจจะทิ้งบอนชอนคลิปเก่าไว้เพราะว่าตัวพวกนี้เขาไม่มีใน YouTube เนาะเพราะฉะนั้นมันก็แบบไอ้นี่ไม่ได้อะก็เดี๋ยวจะทิ้งคลิปเก่าที่เราเคย react ไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็น playlist all about จี เอ็ม เอ็ม แล้วกันเนาะมี playlist ใหม่แล้วเป็น playlist แยกสำหรับแก๊งนักแสดง จี เอ็ม เอ็ม ที่เราดูมาหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน ก็จะอยู่ใน playlist นี้นะจ๊ะทุกคนก็ไปดูได้ในแบบว่าคลิปเต็มของบอนชอนเขาเนาะสำหรับวันนี้แมวเมาก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนเติมความแปลกของเจมีไนน์โฟร์ทและบอนชอน แล้วก็มีน้องโพก้าซังน่ารักกรุบๆเออมีให้เลือกสรรเลือกชมในหนึ่งคลิป เฮ้ย